ถ้าพูดถึงนางฟ้า แน่นอนว่าเหล่าสาวๆ WINX Club เนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในภาพจำของนางฟ้าของทุกๆคนอย่างแน่นอน ด้วยคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของตัวละคร เสื้อผ้าแฟชั่นแสนจัดจ้าน และเพลงเพราะๆติดหู ที่สำคัญเนี่ยเรื่องราวของแก๊งสาวๆ ได้สานต่อกันยาวถึง 8 ซีซั่นเลยล่ะ และในปี 2025 นี้ พวกเธอเนี่ยจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งกับเวอร์ชั่นใหม่ไฉไลกว่าเดิมด้วย งั้นก่อนที่เราเนี่ยจะได้ไปพบกับเวอร์ชั่นใหม่ เรามาย้อนความทรงจำกับเวอร์ชั่นเก่ากันสักหน่อยดีกว่า ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกๆคนมารู้จักกับ 6 ตัวละครหลักของสาว WINX Club กันแบบคร่าวๆ ว่ามีใครและเป็นยังไงบ้าง มารับชมรับฟังกันไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับ PEEPO PLUS ด้วยนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่พูดประวัติคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะมีคลิปเจาะลึกยาวๆอีกครั้งของแต่ละตัวละครเนาะ เริ่มกันที่บลูมตัวเอกของเรื่องเลยนะคะบลูมเนี่ยเป็นนางฟ้าแห่งไฟผู้มาจากโลกมนุษย์ ถ้าเป็นเด็กสาวผิวขาว มีผมสีแดงส้มยาวถึงเอว และมีเส้นผมเล็กๆ ชี้ขึ้นเพียงเส้นเดียว ดวงตาของเธอนะคะเป็นสีฟ้าอมเขียวขนาดใหญ่ เนื่องจากเธอเป็นผู้ครอบครองเปลวเพลิงมังกร เธอจึงมีศักดิ์เป็นนางฟ้าแห่งไฟนะคะ อุปนิสัย โดยปกติแล้วเนี่ยเธอเป็นคนหนีปัญหา และอาจจะเป็นคนใจร้อน ดื้อรั้น มีอารมณ์ฉุนเฉียว หุนหันพลันแล่น ซึ่งนำไปสู่ประสบการณ์เลวร้ายมากมายสำหรับเธอและเพื่อนๆ ในประวัติของตัวละครบลูมช่วงแรกๆนั้น เคยมีการระบุข้อมูลเอาไว้ว่า นามสกุลของเธอคือปีเตอร์ส และมีการคาดเดาว่าปีเตอร์สเนี่ยอาจจะเป็นนามสกุลของพ่อแม่บุญธรรมของเธอนะคะ แถมนามสกุลนี้เนี่ยยังเคยปรากฏในเสียงพากย์ของโฟคิสอีกด้วย แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ นามสกุลปีเตอร์สเนี่ยก็กลายเป็นนามสกุลพ่อแม่บุญธรรมของบลูมในซีรีส์ฉบับคนแสดงอย่าง Fate The Winx Saga ซึ่งแปลว่าเธอเองเนี่ยก็ใช้นามสกุลนี้เช่นกัน ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เธอเกิดวันที่ 10 ธันวาคม แต่ไม่ได้ระบุปี ราศีมังกร อาหารที่ชอบ พิซซ่า และเธอเนี่ยยังชอบทำพิซซ่า และเค้กขนาดใหญ่ที่จะสามารถกินได้หลายๆ คนไปแบ่งกับเพื่อนของเธออีกด้วย สีโปรดของบลูมนะคะคือสีแดง แต่เธอเนี่ยกลับสวมสีฟ้า สีม่วง และสีชมพูมากกว่าสีแดงซะอีก งานอดิเรกที่ชอบนะคะ อ่านหนังสือเกี่ยวกับนิทานและเวทมนต์ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเธอนะคะก็คือเจ้าคีโก้หรือกระต่ายตัวน้อยนั่นเอง ถ้าเกลียดการจัดห้อง ไอเทมรองเท้าที่ชอบคือรองเท้าที่ใส่สบายแต่ดูเก๋ ส่วนวิชาที่ชอบนะคะก็คือวิชาการปรุงยา ความสามารถโดดเด่นด้านเวทมนต์ของเธอเนี่ยก็คือเปลวเพลิงมังกร ในบริบทนางฟ้าแห่งไฟ คาถาของเธอเนี่ยสามารถแสดงออกมาในรูปแบบของมังกรไฟ ลูกไฟ ลำแสงไฟ พายุไฟ และการระเบิดที่มีความรุนแรง เธอใช้พลังของเธอเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยลูกไฟที่มีความรุนแรงมากๆ และยังมีความสามารถอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกนะคะ ได้แก่การขว้างระเบิดพลังงานความร้อน การใช้ไฟเป็นโล่และสนามพลัง การทำให้วัตถุนิ่มและละลาย และใช้ไฟเพื่อบิน และบลูมเนี่ยยังรู้จักคาถาพื้นฐานระดับหนึ่งที่นางฟ้าทุกคนสามารถใช้ได้ เช่น การเคลื่อนย้ายวัตถุด้วยพลังจิต การเปลี่ยนสภาพวัตถุ และการแก้ไขจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆ ท้ายที่สุดนะคะ เธอเป็นหัวใจหลักของแก๊งเลย เพราะเธอเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อแก๊งว่า WINX Club มาต่อกันที่ตัวละครที่ 2 นะคะ อย่างสเตลล่า สเตลล่านะคะ เป็นนางฟ้าแห่งพระอาทิตย์และดวงจันทร์ หรือจะเรียกว่านางฟ้าแห่งแสงก็ย่อมได้ เพราะว่าพลังของเธอเนี่ยครอบคลุมในธีมของแสงเช่นเดียวกับชื่อของเธอเลยล่ะ และสเตลล่าเป็นทายาทเพียงคนเดียวของบัลลังก์ราชวงศ์โซลาเรีย ใช่ค่ะเธอมีศักดิ์เป็นเจ้าหญิงนั่นเอง ลักษณะของเธอนั้นเป็นสาวผิวสีแทนอ่อนๆ ที่มีผมสีบลอนด์ยาวถึงเอว และมีดวงตาสีเหลืองอำพันทอง นี่ถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะคะว่า เธอเนี่ยไม่ได้มีผิวขาวจัดจ้านเนาะ อุปนิสัย สเตลล่านะคะเป็นเด็กสาวที่มั่นใจในตัวเองมาก และเอาแต่ใจในหลายครั้ง ตามประสาลูกคุณหนูลูกคนเดียว แต่เธอก็ใส่ใจเพื่อนและครอบครัวมากๆ สเตลล่านะคะไม่ได้ยิ้มตลอดเวลา แต่เธอก็ร่าเริงและมองโลกในแง่ดี ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เธอเกิดวันที่ 18 สิงหาคม ราศีนางเงือก อาหารที่ชอบนะคะก็คือมันฝรั่งทอด สีโปรดคือสีเขียว งานอดิเรกที่ชอบนะคะช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง แล้วก็ช้อปปิ้ง สัตว์เลี้ยงตัวโปรด ลูกสุนัขตัวน้อยทุกตัวบนโลก สิ่งที่ชอบนะคะ สเตลล่าเนี่ยชื่นชอบแฟชั่นมากๆ ในทุกๆด้านเลย ทั้งการแต่งตัว ออกแบบเสื้อผ้า และลงมือตัดเย็บทำคอลเลกชันของตัวเอง เธอมักจะเสกชุดเลิศๆให้กับเพื่อนๆเสมอ สเตลล่านะคะ เกลียดการไม่ได้ช้อปปิ้ง ชัดเจนมากๆเลย รองเท้าคู่โปรดนะคะก็คือทั้งหมดเลย เพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีความสำคัญในแต่ละโอกาสไปเนาะ วิชาที่ชอบนะคะก็คือสันนิษฐานวิทยา ด้านพลังนะคะ สเตลล่าเป็นนางฟ้าแห่งแสง เธอมีพลังจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว เธอสามารถควบคุมแสงและความร้อนได้ เวทมนต์ของเธอนั้นมีสีเหลือง และสเตลล่าเนี่ยยังมีแหวนโซลาเรียทำให้เธอสามารถโฟกัสที่พลังงานของเธอได้ ซึ่งนั่นนะคะ ส่งผลให้สามารถใช้เป็นแหล่งกำเนิดแสงต่างๆค่ะ มาต่อกันที่นางฟ้าคนที่ 3 อย่างฟลอร่า ฟลอร่านะคะ เป็นนางฟ้าแห่งธรรมชาติ ซึ่งจะออกไปในธีมดอกไม้มากกว่า ถ้ามาจากอาณาจักรลินเพีย ลักษณะของฟลอร่านะคะ ถ้ามีผิวสีแทน มีผมยาวสีน้ำตาลอ่อน และมีปอยหวานทั้งสองข้างหล่นลงมา ซึ่งจะมีสีที่แตกต่างจากผมสีน้ำตาลของเธอนะคะ ถ้ามีดวงตาสีเขียวหยกแบบแคบๆ อุปนิสัย ฟลอร่านะคะ เป็นเด็กสาวที่ใจเย็น พูดจาอ่อนหวาน เอาใจใส่ ขี้อาย และจริงใจ เธอรักพืชพันธุ์ทุกชนิด เธอมีบุคลิกอ่อนไหวถึงขนาดที่เธอเนี่ยจะคอยดูแลเพื่อนๆ และต้นไม้ของเธอทันทีเมื่ออยู่ในภาวะทุกข์ยาก และเธอยังเป็นปรมาจารย์ด้านยาของกลุ่มอีกด้วย ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ฟลอร่าเนี่ยเกิดวันที่ 1 มีนาคม ราศีประจำตัว ไดรแอดซึ่งไดรแอดนะคะ คือตัวตนที่คล้ายกับจิตวิญญาณแห่งต้นไม้ และพืชพันธุ์ที่อยู่ในเด็กผู้หญิง อาหารที่ชอบเค้กโฮมเมด สีโปรดของเธอคือสีชมพู งานอดิเรกที่ชอบทำ ทำสวน อ่านหนังสือ และถ่ายรูปกับต้นไม้และดอกไม้ สิ่งที่ชอบ ฟลอร่านะคะ ชอบการอยู่กับต้นไม้ และการรักษาห้องให้เป็นระเบียบ สิ่งที่เธอเกลียดคือการไปช้อปปิ้งกับสเตลล่า <laughs> อันนี้น่าจะหลายคนเลยนะที่เกลียดอะวิชาที่ชอบพฤกษาศาสตร์ ด้านพลังนะคะ ฟลอร่าเนี่ยมีพลังที่อิงมาจากธรรมชาติ ถ้าสามารถสร้างการเติบโตและควบคุมพืชพันธุ์ต่างๆ ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเธอจะใช้เถาวัลย์ในการต่อสู้ หรือบางครั้งเธอมักจะควบคุมดอกไม้เพื่อใช้ในการโจมตี ความแข็งแกร่งของฟลอร่าเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของเธอ และโดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นที่ที่เธอเนี่ยสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้ เธอเลยจะแข็งแกร่งมากๆนะคะ มาต่อกันที่นางฟ้าตัวที่ 4 อย่างมิวซ่า มิวซ่านะคะ เป็นนางฟ้าแห่งดนตรี ถ้ามาจากอาณาจักรเมโลดี้ ลักษณะของมิวซ่า ถ้ามีผิวสีอ่อนซีด ผมสีน้ำเงินเข้ม และดวงตาสีน้ำเงินเข้มบางๆ แม้จะไว้ผมหางม้าสั้นในตอนแรก แต่ตั้งแต่ซีซั่นที่ 3 เป็นต้นมา มิวซ่าก็ปล่อยผมให้ยาวขึ้นด้วยเวทมนต์ที่ทำให้เธอเนี่ยผมยาวลงมาถึงเอว อุปนิสัย มิวซ่านะคะ เป็นตัวละครที่จัดว่าเป็น introvert เลยก็ว่าได้ เพราะเธอเนี่ยมักจะชอบอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ถึงกระนั้นมิวซ่าก็ชอบการเต้นรำ ร้องเพลง และการเล่นเครื่องดนตรีทุกชนิด เธอยังคงเป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์มากที่สุด แต่เธอเนี่ยมักจะสร้างท่าทีที่เข้มแข็งเพื่อปิดบังตัวตนและความอ่อนแอเอาไว้ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดวันที่ 30 พฤษภาคม ราศีเอลฟ์ สีที่ชอบ สีเหลือง งานอดิเรกที่ชอบคือเล่นดนตรีและร้องเพลงเพียงลำพัง สิ่งที่ชอบการแสดงบนเวทีต่อหน้าคนจำนวนมาก เพราะมันสร้างความตื่นเต้น ถ้าเกลียดการพูดคุยกับเรเว่น อันนี้ก็ย้อนแย้งมากนะสาว เพราะสเปคของเธอเนี่ยคือเรเว่นปะ วิชาที่ชอบการสร้างสรรค์ดนตรี และคาถาที่ชอบ Sonic Wave ด้านพลังของเธอนะคะ มิวซ่าเนี่ยมีพลังที่อิงจากดนตรี และไม่ได้เกี่ยวข้องกับดนตรีแต่เพียงอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเกี่ยวข้องกับพลังคลื่นเสียง และแรงดันเสียงอีกด้วย มิวซ่าเนี่ยสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ได้ โดยการสร้างเสียงระเบิดโซนิกที่ทำให้เกิดเสียงดังกึกก้อง และกระแทกไปทั่ว สร้างเสียงสั่นสะเทือน และคลื่นเสียงที่พุ่งผ่านอากาศเหมือนพลังระเบิด แถมยังสร้างคลื่นเสียงที่เป็นเสียงสะกดจิต และปิดกั้นแนวสายตาของคนได้อีกด้วยนะ โอ้โห โหดอยู่นะเอาดีๆ ต่อมานะคะ นางฟ้าคนที่ 5 อย่างเทคนา เทคนานะคะ คือนางฟ้าแห่งเทคโนโลยี ถ้ามาจากอาณาจักรเซนิต อาณาจักรแห่งเทคโนโลยี เทคนาเนี่ยเป็นเด็กสาวที่มีสีผิวขาวอ่อน ดวงตาสีน้ำเงินอมเขียว สีผมของเธอเนี่ยจะเป็นสีชมพูที่ออกไปทางม่วงแดง ซึ่งมักตัดเป็นทรงบ๊อบ ก็คือเป็นทรงผมผู้หญิงแบบสาวเท่ที่เขาตัดกันนะคะ สิ่งที่สื่อถึงความไฮเทคของเธอนะคะก็คือร่างวิงส์ของเทคนาซึ่งดูจะเป็นชุดคลุมเต็มตัว พร้อมปีกดิจิทัลขนาดเล็ก และจะแปลงร่างเป็น hang glider ขนาดใหญ่ที่มีด้านหลังเมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่เธอต้องการ อุปนิสัยเทคนานะคะ เป็นคนฉลาดมาก ถ้ามี IQ 150 และยังรักเทคโนโลยีแบบสุดๆ แต่ในบางครั้ง เธอก็หมกมุ่นอยู่กับเทคโนโลยีจนเกินไป เธอมีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นผู้รักความสมบูรณ์แบบ เธอยังเป็นคนชอบลงมือทำและใช้เหตุผล และนอกจากนี้นะคะเทคนาเนี่ยยังจะชอบเล่นกิจกรรมกีฬา และทำกิจกรรมต่างๆ มากมายอีกด้วย ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดวันที่ 16 ธันวาคม ราศีไทรทัน สีโปรด สีฟ้าอ่อน สัตว์เลี้ยงที่ชอบ ปลาโลมา งานอดิเรกที่ชอบ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การเล่นหมากรุก และการแก้ไขปริศนา และสิ่งที่ชอบนะคะก็คือการค้นคว้าและประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ส่วนสิ่งที่เกลียดนะคะ เทคนาเนี่ยไม่มีเลย ด้านพลังนะคะ เทคนาเนี่ยมีพลังที่อิงมาจากเทคโนโลยี พลังของเธอนั้นขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและพลังงานดิจิทัลเป็นหลัก แต่ในบางครั้งเธอก็สามารถควบคุมไฟฟ้าได้ เธอสามารถสร้างโล่พลังงาน กรงดิจิทัล และกำแพงพลังงานเวทมนต์ได้ นอกจากนี้เธอยังสามารถควบคุมเครื่องจักรทุกชนิด และสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายต่างๆ ได้อีกด้วยนะ ก็ถือว่าโกงอยู่นะเอาจริงๆ และนางฟ้าองค์สุดท้ายได้แก่ ไออิชา หรือเลล่านั่นแหละ ไออิชานะคะเป็นนางฟ้าแห่งสายน้ำ เธอคือมงกุฎราชกุมารีแห่งแอนดรอส ใช่ค่ะ เป็นเจ้าหญิงอีกองค์ละในกลุ่ม ไออิชานะคะ มีลักษณะเป็นสาวผิวสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งจริงๆแล้วในบริบทเนี่ยก็จะเรียกว่าสาวผิวดำนะคะ ถ้ามีผมหยิกยาวสีน้ำตาลมาหอกกนี และดวงตาสีฟ้า นอกจากนี้นะคะเธอยังมีริมฝีปากเอิบอิ่ม และมักจะทาลิปสติกสีชมพูอีกด้วย ซึ่งเป็นสีชมพูที่ตัดกับสีผิวเธอมากๆเลยนะคะ สีชมพูนิกกี้มีนาดอะ อุปนิสัยนะคะ ไอชาเป็นคนที่มีทัศนคติและความคิดที่เปิดกว้างมากๆ เธอให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ นอกจากนี้เธอยังเป็นนักเต้น นักกีฬาที่มีความสามารถมากๆ และพูดได้หลายภาษาอีกด้วยนะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เธอเกิดวันที่ 15 มิถุนายน ราศีไคมิรา งานอดิเรกที่ชอบ เต้นรำและกีฬา สิ่งที่ชอบ เต้นรำและว่ายน้ำเป็นชั่วโมง ด้านพลังนะคะ ไอชาเนี่ยมีพลังที่อิงมาจากน้ำทุกประเภท จะสามารถสร้างและควบคุมมอร์ฟิก ซึ่งเป็นสารสีชมพูและประกอบไปด้วยโมเลกุลของน้ำ และสามารถเปลี่ยนรูปร่างน้ำให้เป็นรูปร่างแบบใดก็ได้ตามที่ต้องการ ไอชานะคะ ใช้มอร์ฟิกส์ในการสร้างโครงสร้างของแข็งต่างๆ เช่น โล่เชือก และแม้แต่ไม้เท้าก็ตาม จบไปแล้วนะคะสำหรับการรู้จักเหล่าวิงส์แบบคร่าวๆ แล้วทุกๆคนเนี่ยเป็นเมนใครใน 6 คนนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยจ้า ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอาไว้ดูคลิปต่อไปของ Winx จาก PEEPO PLUS กันนะคะ รับรองและสัญญาเลยว่าจะมีคลิปสนุกๆ มาให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูกันอีกแน่นอน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย